หนึ่งในสิบล้านเสียงพร้อมทั้งพี่น้องที่มาในวันนี้เนื่องด้วยพวกเราคนเสื้อแดงที่รักและเลือกพรรคเพื่อไทยมา ครั้งนี้เราช่วยกันรณรงค์ในการแลนสไลด์เพื่อต้องการให้ปิดสวิตช์สวเลือกตั้งโดยไม่พึ่งสว และวางนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นความหวังที่พี่น้องทั้งประเทศแต่ผล การเลือกตั้งออกมาไม่แลนสไลด์พรรคเพื่อไทยได้อันดับสองเราก็ยอมรับฉันทามติขอสนับสนุนพรรคอันดับหนึ่งและร่วมกันกับพรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตย เพื่อเป็นเสถียรภาพแต่เมื่อพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้ง โหวตครั้งแรกไม่สำเร็จและจะมีการโหวตครั้งที่สอง <coughs> มีข่าวมากมายว่าจะมีคู่แข่ง หรือโหวตไม่สำเร็จพรรคเพื่อไทยมีแนวคิดเช่นไรเพื่อหวังของพี่น้องทั่วประเทศต้องการให้มีรัฐบาล มาแก้เศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นให้นานาชาติ ซึ่งจะล่าช้าไม่ได้ฝั่งประชาธิปไตย ออกมาเลือกตั้งเพื่อหวังให้มาเป็นรัฐบาลกอบกู้เศรษฐกิจดังนั้นขอให้พรรคเพื่อไทยช่วยเห็นแก่ประเทศและพี่น้องที่เลือกพรรคเพื่อไทยมา ช่วยนำเสนอแคนดิเดต พรรคอันดับหนึ่งที่ตั้งไม่ได้ นำโดยนโยบายมาบริหารประเทศ นี่คือเสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชนที่รักเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยและศรัทธาเพื่อไทย อันหนึ่งหากทางพรรคมีฉันทามติเช่นไร ประชาชนที่รักเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยและศรัทธาเพื่อไทยขอน้อมรับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยครับท่าน
ครับผมครับครับ
สู้ค่ะ เสนอเสนอชื่อพรรคเพื่อไทยไปเลยค่ะ
พี่พี่พี่ไม่บังไม่บัง พี่
พี่ใส่หมวกพี่ถอยมาก่อนได้ไหมบังหมดเลย
อาจารย์ตุ้มถือข้างนู้นเออเออเนี่ยเออคนละข้าง
เอาลงหน่อย
ไปดิ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อน
ไทยสู้สู้ เรารักเพื่อไทยศรัทธาเพื่อไทย
เอฟ ซี ให้กำลังใจ
เอฟ ซี หัวหน้าชลน่าน
ไม่ได้ก็ถอยออกมาค่ะ
ใจ
โอเคครับโอเคครับ
เรามีอะไรไหมเรามีประชุมด่วน